สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มยศสุนทร
ครับ
พบกันอีกนะครับ มาถึงช่วงนี้แล้วก็มาพบกันแต่ละครั้งแต่ละทีนี้ก็มีความสุขทุกครั้งเลย เพราะเรากำลังเข้ามาถึงจุดไคลแม็ก
ครับ
ของไคลแม็กเกี่ยวกับเรื่องของเกษตร เกี่ยวกับเรื่องของอาหารพืชเข้ามาตลอด วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาชาดินสูตรพลังราก
ครับ
ซึ่ง เที่ยวที่แล้วเนี่ยเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังดิน
ครับ
วันนี้อาชาดินมันมีอยู่3พลังคือดินรากและก็ใบ วันนี้เรามาถึงคิวของพลังราก
ครับ
พลังรากมันคืออะไร
ครับพลังรากคือ สิ่งที่จะทำให้พืชของเราเนี่ยได้ธาตุอาหารที่เพียงพอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริม
ครับ
ในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ ที่ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยแม้แต่นิดนึง
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับพืชที่ขาดธาตุอาหารหลักรองแล้วก็เสริม
ครับ
โดยที่เขาสามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารได้อย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปให้พืชได้กินนานๆและก็เพียงพอ
ไม่ใช่ว่าพอใส่ตุ้ม
ครับ
แล้วก็แตกกระจายเลย อะไรแบบนี้ได้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
พิเศษกับตัวอื่นตรงไหน
เวลาเราหว่านไปแล้วปุ๊บนี่นะครับเม็ดของเขาเนี่ยจะไม่ละลายในทันทีแต่จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อย
อ้าว แล้วพี่น้องเกษตรกรบอกไม่ละลาย
ๆละลายครับเพียงแต่ว่ามันจะค่อยๆละลายเล็กลงเล็กลงเล็กลงเหมือนกับเราอมลูกอมนะครับ
โอ้ครับ
ครับประมาณนั้นนะครับในขณะที่เขาเล็กลงเรื่อยๆเขาก็ปลดปล่อยธาตุอาหารไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน
ครับ
นั่นนี่แหละครับแล้วด้วยความที่พลังรากมีธาตุอาหารที่เข้มข้นนะครับมี
อืม
NPK นะครับมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้พืชเนี่ยได้อย่างเพียงพอและก็ยาวนาน
อืมครับ
เขาจะเก่งในเรื่องของการให้ผลผลิตที่ดีนั่นเอง
ครับ
ในเรื่องของพลังรากถ้าเกิดว่าอยากจะได้ผลผลิตที่ดีอาชดินพลังรากคือตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุด ในอาชดินทั้งหมดทั้ง3ตัว
โอ้ครับ
อ่าครับ
และ ถึงว่าทำไมเราถึงขาดพลังรากไม่ได้พี่น้องเกษตรกรหลายๆคนนะครับคุณหนุ่มครับ
ใช่
คือใช้พลังดินมา
ครับ
แล้วก็ใช้พลังดินซ้ำซ้ำอยู่สองสามครั้ง
ครับ
แล้วก็มาบอกว่าทำไมครั้งแรกถึงได้สดชื่นครั้งที่สองทำไมไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็เลยบอกว่าครั้งที่สองมันเป็นคิวของพลังรากแล้วนะ
พลังรากถูกต้องครับ
ในเมื่อคุณปรับโครงสร้างดินเสร็จเปิดปากดินเปิดปากพืชเสร็จเนี่ยต้องให้เขากินแล้วนะ
ถูกต้องครับ
ต้องให้เขากินแล้วในพลังรากเนี่ยมันจะมีสารอะไรนะสารอาหารสาร
หลักรองเสริมที่เพียงพอ
หลักรองเสริมที่เพียงพอแล้วก็
ครับ
เกือบที่จะมันถ้าผมเคยได้ข่าวไปสอบถามนะ เขาบอกว่า160เท่านะที่ใส่อัดลงมานะ
ครับผม
อัดจนอัดไม่ได้อ่ะ
ก็คือจะแสดงผลออกมาในส่วนที่ชัดๆเลยนะครับก็คือปาล์มน้ำมัน
ครับ อืม
ซึ่งปาล์มน้ำมันนี่ทำไมต้องยกตัวอย่างปาล์มน้ำมันขึ้นมา เพราะว่าเขา
กินเยอะ
กินจุ
กินจุ
นะครับก็คือเปลืองปุ๋ยที่สุดเอาพูดง่ายๆเลย
แล้วก็เก็บความรู้สึกได้มากด้วยกินแล้วไม่ค่อยให้ความรู้สึกสักเท่าไหร่
อ่า ครับ ทำไมวันนี้เนี่ยเกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมันแล้วประสบปัญหาปาล์มขาดคอ
ครับเป็นดอกสามชั้น
นะครับ มีตัวผู้เยอะเป็นกระเทยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทำไมพลังรากถึงเข้าไปทำให้ ไม่ขาดคอได้ตัดทุกรอบและสามารถที่จะเพิ่มทลายในการตัดแต่ละรอบได้ด้วย
แล้วก็ผ่าแล้งอย่างที่ไม่รู้สึกด้วย
ใช่ครับบางรอบได้ถึง2ทลายบางรอบได้ถึง3ทลายก็มี
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นตัวพิสูจน์ว่าอาชดินพลังรากของเราเนี่ยมีธาตุอาหารหลักรองเสริมที่เข้มข้นเพียงพอแล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยได้อย่างยาวนานให้กับพืชได้อย่างแท้จริง
อืม
ครับ
กับผักได้ไหม
ได้ครับ
กับยาง
ได้ครับ
กับอะไรเอกผักยางแล้วก็ เรามันสรุปว่ามันก็ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างแหละครับ
ได้ทุกอย่างเลย
ก็คือถ้าท่านประสบปัญหาเรื่องของผลผลิต
ครับ
ที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพไม่มีปริมาณที่เพียงพออาชดินพลังรากตัวนี้ตัวเดียวเลยที่ตอบโจทย์ได้
ครับ ครับ
ครับ
ก็เท่ากับว่า มันจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เอาไปใช้
ครับ
หลังจากที่ท่านใช้ตัวพลังดินเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะใช้พลังรากซ้ำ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 กันอีก 4-5 ครั้งได้ไหม
ได้ครับผม
ดีไหม
ได้ครับได้อาจจะใช้สลับกันกับพลังดินก็ได้ครับ
ครับ
ครับในรอบของการใส่นะครับทุกๆ3เดือนหรือ4เดือนก็ได้นะครับปีหนึ่งใส่2รอบ3รอบหรือ4รอบก็ได้
ครับ ใส่ดินใส่รากแล้วก็ใส่รากใส่ดิน
ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่า
ดินรากรากดินดินรากรากดิน
ครับเพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งนานก็ยิ่งดี
ครับ
อ่า
มันจะฟื้นฟูทำให้ดินกลับมาเป็นดินดีดินเดิมได้มากขึ้น
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แล้วก็ดินจะร่วนซุยแล้วก็ดินก็จะรู้สึกได้ว่าดินมีชีวิตดูจากการสังเกตจากหญ้า
ครับ
จากผิวของพืชจากผิวของต้น
ถ้าใช้ ดินและรากรวมกันแล้วนี่นะครับดินก็จะดี
อืม
พืชก็จะแข็งแรงป้องกันโรคแมลงแล้วก็โรคที่เกิดจากเชื้อราได้และนอกจากนี้เนี่ยยังได้ธาตุอาหารที่เพียงพอจากพลังราก
สามารถที่จะเอามาทดแทนเคมีได้สบายไหม
เรื่องของเคมีนี้นะครับก็เกษตรกรลองเอาไปใช้ดูก่อนถ้าท่านมี ปณิธานในใจว่าอยากที่จะลดละเลิกการใช้สารพิษสารเคมีท่านเอาไปใช้ดูก่อนแล้วท่านก็ค่อยพิจารณาว่าท่านจะเลือกเดินเกษตรอินทรีย์หรือยังจะกลับไปใช้เคมีเหมือนเดิม
นี่คือทางเลือกนะครับท่านผู้ชมครับพี่น้องเกษตรกรที่รักครับวันนี้เนี่ย
ครับ
เรามาเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานบอกต่อและก็ให้ท่านได้ฟังกันแค่นั้นเองว่าท่านจะเลือกเอาส่วนไหนที่จะให้เป็นชีวภาพที่จะกลับมาสู่ดินดีดินเดิมมาร่วมกันสร้างชีวิตดินให้กับเราตัว รายการของรอยยิ้มเกษตรหรืออาชาดินกันหรือไม่นี่คือพลังรากครับและท่านจะช้าอยู่ใหญ่ที่ไม่ใช้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันเทคหน้านะฮะสวัสดีครับ